นี่นนท์จะพามาปางช้าง เผือกเชียงคานครับ
ปางช้างเผือกเชียงคาน ไปพาเข้าไปเลยครับ นนท์เดินไปเลย ใส่แมสด้วยลูก ไหนข้างบน ไปโก้นนท์ครับ ไป เดินไปสวัสดีค่ะ นนท์มา วัดอุณหภูมิ
36.4
เจลแอลกอฮอล์กดเจลแอลกอฮอล์
36.5
ครับ ไปโก้
เรามาดูนั้นเลย
ไหนดูอะไร อ๋อ อาการโควิด ไปอุ้ยนนท์มีหมาด้วยบ๊ายบายหมาจิ หน้าเหมือนฮอกกี้ไหม
ใช่
<laughs>
สีเหมือนฮอกกี้เลยอะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มีตรงไหนบ้างครับที่ในนี้มีให้อะไร
เฮ้ยสไปเดอร์แมนนนเดินเข้าไปแล้ว
กิจกรรมก็จะมีป้อนอาหารนกครับ
ครับ
ป้อนอาหารช้างครับมีนั่งช้าง
<laughs>
อ๋อ
อ๋อไป
โชว์ช้างไปแล้ว
เดี๋ยวนนท์ค่อยอะไรนะ
โชว์ช้างไปแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรอะ เดินดูรอบๆก็ได้
ถ่ายรูปได้ครับ
ครับ
ไว้โอกาสหน้า
มันมีไอรอนแมนด้วย สีแดงเนี่ยเห็น
เห็น
นนท์ไปถ่ายรูปกับไอรอนแมนก็ได้
อาจารย์เอาอะไรคะเขา
การแสดงน้องช้างจะมี5 รอบต่อวันครับแต่ว่ารอบ
อาจารย์ตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
สุดท้ายนี่จะเป็น5 โมง
ค่ะ
หนุ่มแสนรักก็มาแล้ว พร้อมกับพี่เลี้ยงคู่ใจนะครับหนุ่มยาว ยาวในตัวก็ไม่มีเข่า จะเดินนายแบบหรือจะวิ่งเดิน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 วิ่งวิ่ง
นนท์ดูช้าง เห็นช้างไหมลูกนะ
โอ้ my god
เรามาดูนกไหม ไปดูนกไหม
อยากป้อนนกเหรอ
โอเคปะ ไม้กระเดื่อง
เข้าไปในกรงนกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตั๋วตามจำนวนครับ
อ๋อสองไหมล่ะ
อ๋อซื้อ
คือซื้อหนึ่งก็เข้าหนึ่งครับ
กับลูก อ๋อ
ครับ
พ่อกับลูกก็ได้ค่ะ
ตั๋ว20 บาทที่ลูกค้าเสียค่าเข้ามานี่จะเป็นจุดถ่ายรูปต่างๆครับตั๋วกิจกรรมอีกทีนึงก็จะแยกครับ
อ๋อ
หรือจะเอาฉาก
อ๋อ หยิบไปตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าละ50 บาทใช่ไหมคะ อ่ะ
50 บาท
นนท์ไปถ่ายรูปกับลิงไหม ถ่ายรูปกับลิงไหม
ไม่ป้อนนกนะ
อ่ะอยากป้อนนกนี่ไงอุ้ยทำไมมันน้อยจัง
ใช่
ไป ไหนดูซิเอามาดูหน่อยค่ะ
ไม่แต่
นี่คืออาหารนกนนท์ดู นนท์ถือสิลูก
ถ้วยละ
อ้าว
อาหารนกนะนี่
50บาท ถ้วยละ50 บาทนะครับ
ละ50 บาท
เขา
ได้พ่อพันธุ์ อ๋อพี่เป็นคนทำ มันดุไหมคะ อ๋อ อ๋อ
ไม่นั่งเฉยๆครับเดี๋ยวนกจะบินมาหานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
คนเยอะไหมคะ
มาเร็ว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  เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ <laughs> พอดีน่าจะ
อ๋อเดี๋ยวขอหน่อยนะครับ
ขอให้มีความสุขการรับชมกันครับ ค่ำคืนนี้ครับทางไปช้างเผือกขอนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมาเที่ยวได้ทุกวันครับเปิดทำการตั้งแต่โมงเช้า ถึง5 โมงเย็นครับรอบสุดท้ายโชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกคน
แล้วลงไปไหมเนี่ย ไม่ลงเลยอ่ะแม่
จะได้ป้อน
วันนี้เจอเป็น10กระปุกเลยฮะ
เออวันนี้อิ่ม
ลงหน่อย เราก็หยุดมาตั้งแต่3 โมงอะนะ หยุดให้
ผู้ใหญ่ลองขยำไอ้ถุงข้างหน้าให้ผมหน่อย
อิ่ม
เอาถุงไปทำได้ดูดิ
ตัวเล็กเทอาหารเหรอครับ อาหารในมือไปไหนแล้ว
อยู่กับพ่อแล้วครับ
นี่นะ
วันนี้เดี๋ยวเขาไม่
มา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  มา นี่แล้วมา เอ้ย
พ่อถ่ายนนนนนอย่าเพิ่งออกลูก ถ่ายกับนกก่อน หมุนมันบินไปทางนู้นอ่ะ นั่นไงมันบินมา ฮะ
ต้องรอตัวเปิดครับพอมีตัวเปิดก็ตัวอื่นจะตามเลย
อ๋อ น่ะไอตัวเหลืองๆนั่นน่ะ
ทองหยอดรับแขกด้วยค่ะ ทองหยอดรับแขกด้วยค่ะ
เพราะปกติเขาจะไปบินมาเกาะมือกินอาหารถ่ายรูปสวย
อืม บินหนี แม่กับลูก
เย้
ตีกลองเหรอครับ
พี่ช้างเราเข้าไปในใบไม้ อยู่ตรงโน้นน่ะ เมื่อกี้อะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย วิ่งไปตรงนี้หน่อย ปางช้างเผือก